เรียกว่าเป็นรูปแบบที่ หลอกให้รักหลอกให้หลงและลวงลงทุนฮะ ผู้เสียหายวัยเกษียณนะครับเขานำหลักฐานเข้าร้องเรียนกับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมเทคโนโลยี1หรือว่าสอท.1ครับ หลังจากที่ว่าไปพบชายคนหนึ่งในโลกออนไลน์ครับแฝงตัวมานะแล้วก็สนทนากันจนเชื่อใจครับจากนั้นเนี่ยถูกชักชวนลงทุนสกุลเงินดิจิทัลครับ เริ่มต้นคือว่าให้ผู้เสียหายเนี่ยโหลดแพลตฟอร์มซื้อขายเหรียญของจริง จาก App Store ในแพลตฟอร์มหนึ่งแต่ว่าตอนที่ลงทุนฮะไม่ได้ลงทุนในแอปจริงนะครับ
ต่อมาค่ะ แยบยลมากส่งลิงก์มาให้ค่ะ ลิงก์นี้เขาชื่อว่า ibanksssp.com ค่ะ อ้างว่าไอ้ลิงก์เนี่ยนะพอกดเข้าไปนะ ลงทุนเลย สามารถทำผลกำไรได้สูงกว่า ผู้เสียหายเขาหลงเชื่อสิคะ โอนเงินไปพอร์ตแรกครั้งแรกนะพี่เดียว
ครับ
50,000 บาทค่ะ จากนั้นโอนต่อเลยครั้งที่ 2 อีก 1 ล้านบาทค่ะ ปรากฏว่าสามารถถอนผลกำไรได้จริง 200,000 บาทนะตอนนั้นนะ ก็เลยเชื่อมั่นเลยค่ะว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นเรื่องจริงแล้วล่ะ ลงทุนต่อไปค่ะ ภายในเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมที่ผ่านมารวมการโอนเงินไปทั้งหมด 13 บัญชี เป็นเงินมากกว่า 16 ล้านบาท ผลกำไรโชว์บนแพลตฟอร์มค่ะ บอกว่าได้แน่ๆ 53 ล้านบาท แต่ 53 ล้านบาทที่ว่านี้ถอนไม่ได้แม้แต่บาทเดียวค่ะ
อยากให้จริงจังอะค่ะ เนาะ อยากให้จริงจังในการติดตาม เพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อน ของเราของประชาชนจริงๆ
ตอนนี้คือเงินเก็บ
เงินเก็บตอนนี้หมดแล้วหมดเลย เหลือติดบัญชีหลักพัน
ทางด้านของรองผู้บังคับการสอท.1นะครับพร้อมกับผู้กำกับการสอบสวนนำทีมตรวจวิเคราะห์ข่าวและก็เครื่องมือพิเศษมารับเรื่องฮะ โดยมีการเปิดเผยถึงแผนประทุษกรรมนะครับเป็นลักษณะที่เรียกว่า hybrid scam ครับหลอกให้รักหลอกให้ลงทุนนะครับเบื้องต้นก็จะมีการประสานตำรวจท้องที่เกิดเหตุให้เร่งสอบปากคำแล้วก็ขอหมายเรียกพยานเอกสารไปยังธนาคารครับเพื่อดูเส้นทางทางการเงินของบัญชีม้า ทั้งหมดส่วนใหญ่นะครับเงินก็จะมีการถูกแปลงไปเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับ
ส่วนตำรวจสอท.1ค่ะจะมีการสืบสวนหาเส้นทางของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ว่าเป็นขบวนการเดียวกันไหมที่ตั้งฐานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า โดยก่อนหน้านี้ค่ะเคยไปรับตัวแรงงานไทย 6 คน เขาอ้างว่าเขาเนี่ยถูกหลอกไปทำงานเป็นแอดมินค่ะ แต่กลับเป็นงานปลอมโปรไฟล์มาหลอกคนไทยให้ลงทุน ซึ่งพบว่ายังมีแรงงานไทยอีกประมาณ 400 คนที่ทำงานลักษณะแบบนี้อยู่ค่ะ
แต่ละคนจะติดบัตรเหมือนพนักงานเลยนะครับ ประมาณ 400 คนนะครับ 400 คนก็จะมีการแบ่งแผนกว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ มีการอบรมมีการเขียนสคริปต์ให้ว่าวันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างนะครับ คนนี้มีหน้าที่หาโปรไฟล์ คนที่เราจะไปก๊อปรูปภาพใครมาเนี่ยจาก IG จาก Facebook จาก TikTok ก็จะเอามาส่งให้ต่อ กับคนที่จะไปหา เหยื่อหรือจะไปหา เป้าหมายนะครับเป้าหมาย ส่วนมากเป้าหมายก็จะเป็นกลุ่มของผู้ สูงอายุนิดนึงนะครับที่สูงอายุหน่อยแล้วก็มีฐานะหน่อย
คือต้องเตือนคุณผู้ชมฮะผมนี่เตือนแทบทุกวันจริงๆครับในเรื่องของหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็ลวงลงทุนนะไปดูสถิติกันนะฮะเพราะว่าคุณอภิคณาเนี่ยไปถามมาแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยบอกว่าต่อวันนะฮะจะมีผู้เสียหายแจ้งความที่ว่าถูกหลอกในรูปแบบของ hybrid scam ครับประมาณ 20-30 คนนะ แล้วความเสียหายต่อวันนะฮะหลักร้อยล้านบาทก็ลองพิจารณาดูซิว่านี่คนเดียวนะฮะ คนเดียวนี่16 ล้านนะครับ นี่ใครที่ว่าตกเป็นผู้เสียหายภัยออนไลน์นะครับคุณต้องใช้สิทธิ์ตนเอง ไปแจ้งความ อย่างแรกเลยนะฮะ คุณเนี่ยต้องรู้ให้ทัน ที่ผมพูดได้เพราะว่าผมเป็นผู้เสียหายมาก่อน2 บาทผมก็แจ้งนะฮะ
ค่ะ
อีกบัญชีหนึ่ง18 บาทกว่าผมก็แจ้งนะ
อืม
ตำรวจเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกไปสอบปากคำก่อนสงกรานต์นะฮะ
ค่ะ
นี่จะสงกรานต์อยู่แล้ว
เรียกหรือยังคะ
ยังครับดังนั้นผมจะบอกว่าคือไม่มีเส้นไม่มีสายอะไรทั้งนั้น เพราะว่าผู้เสียหายเยอะมากต่อวันคุณต้องรอตามลำดับเลยว่าโอ้โหตำรวจเนี่ยแต่ละวัน เขาต้องเคลียร์
อืม
นั้นอย่างแรกคุณรู้ทันเสร็จคุณแจ้งธนาคารก่อนให้เขาอายัดให้2คุณแจ้ง1441คุณจะได้เคส ID มาแล้วคุณเอาเคส ID เนี่ยไปแจ้งที่สภ.หรือสน.ใกล้บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปให้ธนาคาร จากนั้นรอครับ
อืม
ถามว่าจะได้เงินไหมไม่รู้แต่ขอใช้สิทธิ์ก่อนเนาะ
ค่ะเวลาแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาหาทำยังไงคะ
ผมก็รับฮะ
แล้วยังไงต่อ
ผมก็แรปครับ
อ๋อ
แต่บางทีแรปไม่ทัน
ใช้วิธีนี้สิถ้าหากแรปไม่ทันหาแก้วหากระมังอะไรก็ได้ที่เคาะเสียงดังๆคร่อมในโทรศัพท์แล้วเคาะเคาะเคาะ
ยังไงฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้เจอคุณอุษาไงอุษาเอี่ยมสุวรรณนี่เนี่ยนะ
อย่าไปคุยต่อเสียเวลาเรา
เดี๋ยวไปดู <laughs>
รับมือกับมิจฉาชีพได้หลายวิธีแต่อย่าไปรับมือด้วยการโอนเงินให้นั่นเอง
ครับ